สวัสดีครับทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้นะครับในวิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับผมนะในการที่เราจะ gen นะครับวิดีโอนะครับให้ออกมาประมาณนี้แนวนี้นะครับเพื่อที่ว่าเรานะครับจะได้ไปต่อยอดในการที่เรานั้นจะทำคลิปแนว ASMR แล้วก็ไปลงในส่วนของโซเชียลต่างๆ เพื่อที่ว่านะครับเราจะทำ เพจหรือจะทำช่อง YouTube ก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับผมนะก็นะผมใช้บริการในส่วนของ Veo นะครับตรงนี้ก็คือเป็นในส่วนของ AI ของทาง Google นะเป็น veo 3 นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะผมใช้แบบฟรีทุกคนก็คือใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็คือสามารถที่จะทำตามได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เรามาที่นะหรือ search นะที่ Google ว่า Google Lab Flow นะครับ ก็คือมาเข้าตรงนี้เลยนะครับผมพอเรากดเข้ามานะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผมนะก็ตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของการใช้บริการฟรีนะในส่วนของ Flow ตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันก็มีเครดิตให้กับเรานะครับ หลังจากที่หมดเครดิตแล้ว เราก็ต้องนะครับทำการเติมนั่นแหละทุกคนตรงนี้เนาะก็นำให้เรากดคำว่า create with flow ได้เลยนะครับ ผมกดตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับผมให้เราเชื่อมต่อกับบัญชีของGmail ของเรานะครับ เรามีบัญชี Gmail อันไหนก็คือเชื่อมต่อกันได้เลยนะครับ ก็ผมทำการกดเชื่อมต่อแล้วนะครับ นี่ทุกคนเนาะพอเราเชื่อมต่อมาแล้วนะครับ เราก็จะมาเข้าในส่วนของหน้านี้นะครับ ตรงนี้เนาะเราก็สามารถที่จะเริ่มโปรเจกต์ได้เลยนะครับ ผมตรงนี้คือเป็นการที่เรานั้นจะเข้าใช้งาน veo 3 นั่นเองนะก็คือนะครับถ้าเรากดเข้าไปเพียวๆคืนมันไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เนาะก็เลยต้องใช้วิธีการนะครับด้วยการใช้เข้าผ่าน flow นั่นเองนะครับผมนะก็ให้เรากดคำว่า new project นะครับนี่ทุกคนเนาะจากนั้นนะครับผมนะเราก็ต้องมี prompt นะครับ เพื่อที่ว่านะครับจะให้ veo 3 นี้นะครับผมนะ veo 3 นี้ทำการ generate ให้กับเราเป็นการ generate คลิปให้กับเรานั่นเองนะครับก็ตอนนี้นะเราก็อัดคลิปวันที่ 9 เดือนกันยายนเวลา5ทุ่ม31นาทีทุกคนนะผมก็น่าจะลงคลิปน่าจะไม่ทันในส่วนของวันที่ 9 น่าจะลงของวันที่ 10 นะครับผมตรงนี้เนาะก็ตรงนี้นะครับจะมีในส่วนของเครดิตของเรานะครับผมนะก็เครดิตตรงนี้นะครับยังผมไม่แน่ใจว่าดูตรงไหนนะครับเดี๋ยวยังไงก็ตามโอเค เดี๋ยวเรามาเลือกตรงนี้ก่อนนะ มันจะมีในส่วนของ text to video ก็คือเป็น prompt นะเป็น text นะเราก็จะเอาเป็น text แล้วก็ใส่ตรงนี้ไปแล้วก็มันก็จะแปลงเป็นวิดีโอนะเป็น gen วิดีโอนะครับด้วยการใช้โมเดลของ veo 3 Fast อันนี้นะครับผมนะ ก็เขาเขียนไว้ something sometime audio will not be generate in veo 3 clip นะครับแล้วก็ตรงนี้นะก็คือสามารถที่จะใช้ frame to video ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ingredient อันนี้คือน่าจะล็อกคือเราต้องอัปเกรดนะครับ โอเค แต่วันนี้เราก็ใช้ prompt นะ ซึ่ง prompt ในวันนี้นะครับผมนะก็คือให้เราไปที่ chatgpt นะครับ ซึ่งผมก็สั่งให้ทาง chatgpt ซึ่งผมก็ใช้งานฟรีเหมือนกันทุกคนนะในส่วนของอันนี้นะครับ แล้วก็ผมก็สั่งให้เขาทำ prompt ให้กับผมนะครับ อันนี้คือผมให้มันให้ระบบ AI ตรงนี้นะครับก็คือช่วยแก้ไขเนาะให้มันสมจริงหน่อยนั่นเองนะครับผมแล้วตรงนี้เนาะก็ของวิดีโอของเมื่อกี้ที่เราเปิดดูคือยังไม่สมจริงอะไรก็คือว่าผ่ายังไม่หมดนะอันนี้คือผมอยากให้แบบว่าผ่าแล้วก็ออกมาเป็น2ซีกเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะออกมาเป็น2ซีกหรือเปล่านะครับผม โอเคทุกคนนะก็เมื่อกี้ผมก็ Copy แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะวางไว้ตรงนี้ทุกคนเนาะแล้วก็จากนั้นเราก็ไม่ต้องทำอะไรเราก็แค่กดคำว่า ไปตรงนี้เลยนะกด ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เราก็รอให้ทาง veo 3 นะทำการ gen นี่ทุกคนเนาะก็ตอนนี้นับให้ครบ 100%นะครับเราก็จะได้ไฟล์วิดีโอนะครับผมซึ่งเราใช้เป็นในส่วนของรูปแบบฟรีนะก็จะมีลายน้ำก็คือ veo 3 นั่นแหละทุกคนเนาะก็ตรงนี้นะเราก็สามารถที่ลองไปใช้แล้วก็ลองไป อัปโหลดในส่วนของ Facebook ของเราเพื่อให้เพื่อนๆของเราได้รับชมก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าใครนะครับอยากทำแบบว่าเป็น เชิงพาณิชย์ก็คือว่าจะใช้ในส่วนการสร้างรายได้ตรงนี้เนาะเรานะครับแนะนำว่าให้เราสมัครเป็นแพ็กเกจนะที่ว่า เสียตังค์นะเพราะว่ามันจะไม่มีลายน้ำนั่นเองนะครับผมแล้วเราก็ป้องกันการ Copy ของคนอื่นด้วยตรงนี้นะครับเพราะว่าเราก็จะมีของเราเองนะครับจากการที่เรา gen เองนั่นเองเนาะตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้เวลานะประมาณถ้าเร็วสุดถ้าเร็วที่ผมเคยทำคือไม่ถึงนาทีก็มีเนาะแต่บางทีนะครับมันก็มีเหมือนกันที่ว่าหลายนาทีก็มีเหมือนกันตรงนี้นะครับผมนะก็เดี๋ยวเรานะครับรอตรงนี้นะครับให้ครบประมาณ 100% กันก่อนเลยนะครับผมนะ ระหว่างนี้ทุกคนเนาะก็นะเราจะทำอย่างอื่นไปก่อนก็ได้ทุกคนน่าจะเสร็จแล้วทุกคน นี่ทุกคนนะมาแล้วนะครับผมนะก็การที่เรา gen นะตรงนี้ก็คือจะได้ประมาณวิดีโอนะครับ8วินาทีทุกคนเห็นไหมแล้วก็วิดีโอนี้ก็คือจะมาทั้งเสียงนะครับแล้วก็ทั้งวิดีโอด้วยนะครับเพื่อนๆก็จะได้ยินในส่วนของเสียงตรงนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามา ใช้งานกันนะครับนี่ทุกคนนะผมเปิดวิดีโอเต็มเลยแล้วกันเนาะแล้วก็เปิดตรงนี้นะครับกด play เลย นี่ทุกคนนะ ทุกคน เป็นประมาณนี้เลยทุกคนนะก็วิดีโอนะที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ นี่ทุกคนนี่คือเป็นการผ่านะผ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มีลาวาออกมานะครับตามคอนเซ็ปต์ที่เราต้องการเลยเนาะถ้าเราโอเคแล้วเราอยากได้วิดีโอนี้ทุกคนเนาะก็นับเราสามารถที่จะทำการนะครับให้ระบบนั้น กดตรงนี้ถ้าเราจะดาวน์โหลดนะก็คือกดตรงนี้ไปปั๊บเลยนะแล้วก็ถ้าเรานะครับอยาก upsize นะครับนี่ทุกคนนะ upscale นะเป็นในส่วนของ 1000 1080p ก็คือกดคำว่า upscale ตรงนี้ได้เลยนะครับผมตรงนี้นะปั๊บเลยเนาะแล้วก็ตรงนี้การ upscale ก็คือจะไม่เสียเครดิตทุกคนนะเห็นไหม upscale your video cost นะคือ0เครดิตนะครับผมนะแต่ถ้าหากว่าเรา ทำการ gen วิดีโอนะครับ ก็ต้องเสียเครดิตต่อไปนั่นเองนะครับผมนะ ตรงนี้นะรอสักครู่หนึ่งนะให้ทางระบบทำการ upscale ให้เราให้เรียบร้อยแล้วก็คือเพิ่มความคมชัดเพื่อที่ว่าเราจะทำการดาวน์โหลดนะครับผมหลังจากที่เราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะเราก็สามารถที่ไปอัปโหลดแล้วก็ไปโพสต์ในส่วนของ โซเชียลมีเดียของเราได้เลยนะครับ ตรงนี้เนาะก็เดี๋ยวเรารอสักครู่ตรงนี้นะครับ โอเค ทุกคนตอนนี้ก็ทำการ upscale นะเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็เราก็จะทำการดาวน์โหลดนะก็คือกดปุ่มนี้ได้เลยนะครับผมนะหลังจากที่เรากดปุ่มนี้แล้วนะครับผมนะก็คือให้เราเลือกโฟลเดอร์ได้เลยนะครับ ที่เราจะทำการวางไว้อ่ะผมก็จะเลือกตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ผมก็จะทำการกดคำว่า save ตรงนี้เลยนะครับ นี่ทุกคนเนาะเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็เราก็ยังสามารถที่จะทำการ gen วิดีโอได้ต่ออีกประมาณ 3 วิดีโออีกนะครับ ถ้าจำไม่ผิดคือ 1 2 3 4 คือจะได้ประมาณ 4 วิดีโอนะครับสำหรับผู้ใช้งานฟรีนะ ก็ในส่วนของการที่เราจะอัปเกรดนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเปิดดูแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ทุกคนนะเครดิตของเราคือจะอยู่ตรงนี้ทุกคนนะ ตอนนี้มีอยู่ที่ 80 เครดิตทุกคนเนาะ ก็อันนี้คือการอัปเกรดของเขานะ ก็คือจะมี plan อะไรบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนะ นี่ทุกคนนะคือจะมีอันนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือว่า Get Google AI Pro นะครับ อยู่ที่ประมาณ 750 บาททุกคนตรงนี้นะครับผมนะ ก็ต่อเดือนนะครับผมตรงนี้ทุกคนนะ แล้วก็ตอนนี้คือถ้า Get ตรงนี้คือฟรีอยู่นะครับผมนะสำหรับ 1 เดือนนะ แล้วก็หลังจากนั้นน่าจะต้องจ่ายตังค์750 บาททุกคนนะครับผม แล้วเราจะได้อะไรบ้างก็คือนี่ทุกคน feature นั่นคือ flow แล้วก็อันนี้คือ 1,000 เครดิตต่อเดือนนะครับ ถ้าหากว่าสมมติว่า1 flow นั้นใช้ประมาณ 25 เครดิตนะครับสมมตินะ แล้วก็1 flow 1วิดีโอนะก็ 1,000 1,000 หารด้วย 25 ก็ประมาณ 40 วิดีโอต่อเดือนทุกคนนะก็คือประมาณตกวันละ 1 วิดีโอนะครับผมนะที่เราจะได้รับนะครับถ้าหากว่าเราทำการจ่ายเงินตรงนี้นะครับ ก็เอา 750 หารด้วย 40 นะก็ตกประมาณวิดีโอละ 18 บาทถึง 19 บาทนะครับผมต่อ 1 วิดีโอเนาะอันนี้คือผมก็กะประมาณแค่นั้นเองทุกคนเพราะผมก็ยังไม่เคยอัปเกรดนะตรงนี้เพราะผมก็ใช้ฟรีเหมือนกันตรงนี้นะครับผมนะก็ถ้าใครนะผมนะชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับผมนะแล้วก็สนใจนะอยากลองเรียนรู้เกี่ยวกับ AI แบบนี้นะครับ สามารถกดติดตามนะแล้วก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดได้เลยนะครับแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับแล้วก็มาคอมเมนต์หน่อยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ